สวัสดีครับ ผมบอมนะครับ พบกับผมคือเก่าครับ บอมช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวครับ กับวันว่างๆ ครับผม มื้อนี้ก็จะมาสุ่ม บ่ได้ว่ามาสุ่มดอก มาซื้อแพ็ค แพ็คมีของบาร์เซโลนา แล้วก็แมนยู แล้วก็อาร์เซนอล แต่ว่าสามทีมนี้ผมบ่ได้มักจักทีมนะ ที่ว่าผมว่าผมเก็บทองไว้นะ ก็คือว่า <coughs> อยากลองเบิ่งอะโค้ชอะ บ่แม่นว่าอยากลองโค้ชดอก แต่ว่าผมเบิ่งแล้วโค้ชน่ะ คือว่าถ้าเราใส่เป๊ปแม่นบ่ เป๊ป 80 87 จั่งซี้ มันก็บูสต์อยู่แล้ว ผมว่ามันบ่ได้บูสต์ดอก แต่ว่ามันก็ไอ้นั่นอยู่แล้ว ผมว่ามันบ่จำเป็นต้องไปซับ ถ้าเป๊ปมัน 87 แม่นบ่ เพรสซิ่งอะ 87 น่าจะเพิ่มบูสต์ให้มัน 99 จั่งซี้ มันตันแค่บูสต์ มันมีเพดานของมันน่ะ 99 จั่งซี้ มันน่าจะสนกว่านี้ผมว่า สำหรับ 100 1,500 นี่บ่ ผมว่ามันก็กินยากอยู่เดะสำหรับสายฟรีเนาะ แต่ว่านี่เดี๋ยวผมสิลองซื้อให้เบิ่ง ที่ผมจะเอาน่ะ ผมอยากได้โค้ชของแมนยูนะ เพราะว่าเป็นสไตล์ที่ผมเล่น แต่ว่าที่ผมเลือกอาร์เซนอลคือว่านักเตะที่สามารถใช้งานต่อได้ มีวุฒิค่าพลังที่โอเค ใช้งานได้ แต่ว่าบ่ได้ใช้เบิดทุกโต มีโตที่ใช้ได้บ่ใช้ได้ ก็ผมว่าอาร์เซนอลนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับผมนะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าผู้ลางคนที่อาจสิรอไปก่อน หรืออาจสิมีโค้ชผู้อื่นก็บ่ได้ว่า แต่ว่าผมว่าก็อยากลองเบิ่งอาร์เซนอล ก็จัดเลยครับ บ่ต้องเสียเวลาครับ โอ้ เสียดาย <laughs> อันนี้ผมคิดอีหลีเด้ ผมมี 4 ID แต่อันนี้ ID เดียวผมสิลองจัดเบิ่ง อีก 3 ID ผมสิบ่เอาดอก แต่อันนี้ผมอยากลองเบิ่งคือกัน ผมก็เลยจะลองให้ผู้คนได้เห็นคือกัน มันบูสต์แค่หนึ่ง ไปเลยครับ ยัง 700 <laughs> โอ้ย เสียดายเลยครับ ยัง 700 กว่าทอง ผมเก็บมา โอ้ เก็บเติบหนึ่ง เสียดายแฮง รับทั้งหมดเลยครับ ก็ที่จะใช้ก็คือที่ผมเว้านี่ครับ ถ้าบ่เน้นโค้ชนะ ถ้าเล่นเพื่อสิเอานักเตะด้วยนะ ก็ต้องเอาอาร์เซนอลนี่ครับ แต่ถามว่าสามทีมนี่มันแม่นที่เฮาอันนั้นบ่ ก็มันก็บ่แม่น แต่ว่าผมก็บ่ได้มักทั้งสามทีมนี้ แต่ว่าก็เพื่ออยากลอง <laughs> เอาง่ายๆ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ ไปละแพ็คแรก เดี๋ยวเหลือ700 700บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง สิเก็บไว้ต่อละ ถ้าในเมื่อมันได้เปิดแล้วผมว่าอยากสิเก็บอีกประมาณ 1,500 ทองสิเอาเมสซี่สำหรับ ID นี่นะแต่ว่า ID อื่นผมสิเก็บเอาตำนานอย่างเดียว อันนี้ก็ไปเลยครับ จูดก็ได้อันนี้นี่ จูดจูดจูดขอจูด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  จูดไปดีแฮมข้างในครับ ลงค้าง เดี๋ยวผมเปิดไอ้เขียวก่อนครับโอ้มันได้จูดบ่อีหยังเนาะคือหัวคิดหยองๆอันนี้ก็4ดาวครับโอ้ย ของผมพอดีผมขายดีขายดี เพราะว่าเก็บไว้ก็บ่ได้ใช้หยังงานหรอกครับถ้าระดับ4 3ดาวเนี่ย แล้วก็จะมีที่หน้าแรกที่สุดก็ ได้เกิดบอลครับ5ดาว จูดเบอร์รี่แฮมครับ จัดครับอันนี้บ่ได้รอช้าครับจัด นี่จัดครับจูดเบอร์ลิงแฮม แล้วก็สำหรับได้กับบอลนะ มีอีกไอ้ของเจลีครับเจลี3ดาว ของประเทศไทยเฮานี่ครับประเทศไทยเฮาสุภโชคครับเก็บไว้ครับผมเก็บไว้เพื่อมันก็ทีมชาติไทยได้ลงทีมชาติได้ ก็เก็บซื่อๆนี่ครับตัวไทยเฮาเนาะไทยประเทศไทยเฮาก็เก็บไว้ ล็อกไว้ครับ ก็โชคก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งที่ว่าผมเปิดมาเมื่อกี้นะครับ สำหรับไป แพ็คที่ได้มาเมื่อกี้นี้ สำหรับโค้ดเบิ่งโค้ดก่อนนะครับโค้ด พี่สไตล์นะโมเมนต์ตัวนี้ เบิ่งโค้ดก่อนนะครับ ของอาร์เซนอลปึ๊บ มันสิส่วนมากสิเป็นสไตล์ เพรสซิ่ง กดปึ๊บเพราะว่าผมสิ ที่ผมเล่นนะลองบอลแต่ว่า ผมสิใส่สไตล์ เพรสซิ่งตามที่มันแนะนำ บวกครับบวกเยอะ เบิ่งเดี๋ยวเอานี่ไงเบิ่ง เบิกแคมผมเด้อเบิกแคมผม เก่าๆที่แรกนี่ เอายังว่าไอ เดี๋ยวแป๊บนึง เบิกแคมผมสิใส่โค้ดที่ว่าผมเคยใส่นะลองบอลเคาน์เตอร์ เปลี่ยนโค้ดแป๊บนึงครับ นอกบอลที่ผมเคยใส่นะ85 เปลี่ยนสไตล์ครับเนี่ยบ่แม่นตัวนี้ห้ามเขาผิดหม้อง เปลี่ยนสไตล์ครับ ลองบอลเคาน์เตอร์ปึ๊บ เบิร์กแคมผมสิเก่าๆแต่ว่าสไตล์โค้ดมันไปบวกมันสิบวกอีกเพิ่มอีกเป็น1โอ้บวก4เร็วนี่หว่า ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า เฮ้ยเริ่มแล้วผมว่าสิเริ่มโอเคอยู่นะ โอ้สมมุติจังซี่ผมซื้อ ไอ้ล่องบอลดีกว่าเทนฮากไอ้ของแมนยูแต่ว่าผมบ่มักนักเตะเว้าซื่อซะ บ่มักนักเตะที่ผมเล่นนี่มัน หนึ่งจังหนึ่งมันบ่เป็นสไตล์ผมอะเพราะว่าผมบ่เล่นเพรสซิ่งปานใด เบิ่งเด้อผมเปลี่ยนโค้ชแล้วนะ ผมสิลองบูตตัวนี้เบิ่ง เนี่ยเขาผิดหม้อง ใส่สไตล์เพรสซิ่ง ปึ๊บ192โอ้บวกหลายอยู่เด้ บวกหลายอยู่ สมัครนักเตะ ผมเบิ่งบ่เป็นว่ะเฮ็ดแนว นักเตะบ่เอาเทสูตรมาก่อนนะ สิเอาเป็นยกทีมอาร์เซนอลแม่น เพราะว่าเป็นอันนั้นอาร์เซนอล เดี๋ยวผมจัดทีมแป๊บนึงครับผม ก็ให้เบิ่งครับนี่อาร์เซนอลประมาณนี้แหละครับ อาร์เซนอล ประมาณนี้นะครับทีมฟูลทีมอาร์เซนอลครับผม เบิ่งมันสิบวกเบิ่งผมเบิ่งให้มันบวกนะครับ บวกยังว่า101แล้วก็มาบวกทรงบอลสั้น เป็น บวกอีก1บวกแค่นี้นะครับ ก็ถือว่า ก็บ่ได้ว้าวปานใดนะครับแต่ว่าโอเคอยู่ แต่ก็ผิดหวังบ่เสียดายทองอยู่นะผมว่า <coughs> สำหรับคนที่ซื้อโค้ชก็สิซื้อโค้ชก็ตามตำแหน่งที่เราเล่นผมว่าก็ยอมเสี่ยงซื้อโค้ชมันสิใช้ได้ยาวผมว่า โอเคครับผมคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ แต่ว่าอีก EP หนึ่งเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่า เดี๋ยวอีก ตอนนี้700ทอง ขาดอีก ก็แต่เมื่อมันซื้อไปแล้ว ID นี่ผมสิ โอ้อีก3 ID อันนี้ผมคิดอยู่เลยอีก3 ID อีก3 ID ผมว่าสิซื้อของแมนยู บ่ได้ซื้อมักทีมแมนยู สิซื้อญ้อน โค้ชครับผมสิเอาโค้ชแมนยู มันเป็นสไตล์ตรงกับผมเลย สไตล์ลองบอลเนี่ย โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม ผู้ใดมารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็กดโลดครับผม มันบ่เป็นหยังดอก โทรศัพท์มันบ่ถูกแฮกดอกเนาะ บ่มือหยิกมืองอดอก <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับผม